อาโล สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนๆเกม Identity ไฟว์ ทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักจุกเท้าไฟ สายล่าขาโหด และนักถอดรหัสปั่นไฟมือทองทุกคนเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเข้าช่องนี้มาก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องของ Jubjang กันด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก หรือว่ายังไม่เคยกด subscribe กับ Jubjang เลยเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe เอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับ Jubjang และเราก็จะได้มาเจอหน้าค่าตากันแบบนี้บ่อยๆด้วยเนาะ ณ ตอนนี้นั้นแฟนๆเกม Identity ไฟว์ ของทางฝั่งประเทศจีนเนี่ย ช่วงนี้เขาก็กำลังจะมีเทศกาลสำคัญขึ้นมาอีกหนึ่งเทศกาลนะคะ หลายคนคงจะรู้กันแล้วว่าช่วงนี้เนี่ยก็ใกล้ถึงเทศกาลวันไหว้พระจันทร์กันแล้วด้วย ซึ่งไอเดนของเรานั้นก็มีการอัปเดตกิจกรรมใหม่ๆมาให้พวกเรานั้นได้ฮือฮาได้เล่นและได้จับจองเป็นเจ้าของกันด้วยล่ะค่ะ ครั้งนี้นะคะบอกได้เลยว่ากิจกรรมแน่นเอียดแน่นอนและน่ารักอีกต่างหากซึ่งตามที่เราเห็นภาพนี้นะคะ ความโดดเด่นเนี่ยก็คือจะมีขนมไหว้พระจันทร์นะคะ มีกระต่ายน้อยที่เขาทำโปสเตอร์ออกมาเป็นตากระดุมด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ skin ใหม่ของนักสำรวจนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมาเป็น skin วันไหว้พระจันทร์ให้เราจับจองเป็นเจ้าของกันอีกแล้วด้วย ซึ่งกิจกรรมนะคะของทาง ไอเดน เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม กิจกรรมด้วยกันนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยล็อกอินทุกวันแล้วก็จะได้รับของรางวัลไปแบบง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งพอล็อกอินครบตามเงื่อนไขแล้วเนี่ยเราก็จะได้กรอบรูปมาเป็นแบบนี้เลยน่ารักมากๆ มีกระต่ายที่เป็นตากระดุมนะคะ อยู่ทางมุมซ้ายล่างด้วย แล้วก็มีดวงจันทร์ส่องสว่างสดใสนะคะ กรอบรูปนี้เนี่ยสวยมากๆเลย ใครชอบก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ล็อกอินทุกวันก็ได้แล้วง่ายมากส่วน skin ของนักสำรวจเนี่ยเพียงแค่เพื่อนๆเข้าไปเล่นกิจกรรมแล้วเก็บของมาแลกก็ได้แล้วนะคะ ใครที่เป็นเมนตัวนี้แล้วยังไม่เคยมีก็เตรียมตัวไว้ให้ดีเลยเนาะอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเล่นเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ครอบครองเจ้าตัวนี้ไปเลย อันนี้เนี่ย Jubjang แปลออกมาได้ประมาณว่าน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่น่าจะเป็น skin ตัวไหน อันนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงเนาะ ซึ่งจะเป็นเจ้ากระต่ายน้อยนะคะ ตัวกลมบล็อกเลย ใส่ชุดแบบจีนๆอยู่เป็นเสื้อสีแดงปลายแขนเสื้อสีน้ำเงินนะคะเหมือนแขนเสื้อเขาจะเย็บติดกันด้วย ใส่ผ้าพันคอสีน้ำเงิน แล้วก็มีการใส่หมวกแบบจีนๆขนๆสีเหลือง พร้อมกับปอมๆสีแดงแล้วก็สีขาวอันใหญ่กลางหัวนะคะ มาพร้อมกับหูน้อยๆน่ารักของเขา เจ้ากระต่ายตัวนี้นะคะกำลังขี่เสือน้อยอยู่ ดูๆแล้วเนี่ยอยากได้มากๆเลยนะ เพราะว่าน่ารักมากๆ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เราลองสังเกตไปที่ตุ๊สของเจ้าเสือน้อยตัวนี้กันบ้าง เพราะว่ารู้สึกจะมีนุ่นเนี่ยทะลักออกมาจากตรงตุ๊สด้วย ก็ดูเป็นกิมมิคที่ทำออกมาจะเรียกว่าไงเดี๋ยวก็น่ารักดีก็ได้นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็มาเป็นกิจกรรมเพื่อแจกของฟรีที่น่ารักให้พวกเราได้มีครอบครองกันไว้นะคะ หมดระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ครอบครองกันแล้วเนาะ ใคร ที่อยากได้อยากสะสมเป็นสายสะสมอยู่แล้ว ห้ามพลาดกิจกรรมนี้โดยเด็ดขาดได้มาง่ายๆไม่ยากเลย แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์กันด้วยนะคะ ครั้งนี้ Jubjang ก็เอาคลิปมาบอกกันแล้วเนาะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปนะคะ จะได้บอกข่าวเพื่อนๆทุกๆคนด้วย และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของ Jubjang ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เวลา Jubjang ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาด มีการแจ้งเตือนและสามารถกดเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยเนาะ ส่วนครั้งนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จะเอาอ่ะ น่ารักอ่ะ